กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อเพจ Facebook Drama Addict ได้โพสต์เรื่องราวจากคุณหมอท่านหนึ่งในกรุงเทพมหานคร โดยระบุข้อความว่าเป็นเคสเด็กนักเรียนมัธยมปลายโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร คุณครูสั่งลงโทษน้อง เพราะทำการบ้านส่งไม่ตรงเวลา โดยสั่งให้เด็กลุกนั่ง 200 ทีรวดทำให้น้องมีอาการปวดขา 3-4 วันต่อมา น้องมีอาการปวดขาอย่างรุนแรง และมีอาการเยี่ยวสีเหมือนโค้กจึงรีบมาโรงพยาบาลทันที โดยแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นภาวะกล้ามเนื้อสลาย ซึ่งเกิดหลังการได้รับบาดเจ็บ หรือใช้งานกล้ามเนื้ออย่างหนัก จนทำให้เซลล์กล้ามเนื้อตาย และของเสียในเซลล์ออกมาสู่กระแสเลือดทำให้ไตวาย เยี่ยวเป็นสีโค้กและเสียชีวิตได้ หากรักษาไม่ทัน เคสนี้โชคดีไตเสียหายไม่มากนัก ทางคุณหมอกำลังรักษาอยู่ก็ต้องลุ้นว่าจะดีขึ้น หรือมีแนวโน้มอาจจะต้องฟอกไตค่ะ ในเรื่องดังกล่าวว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าสพฐ.เปิดเผยว่าได้รับทราบรายงานเรื่องดังกล่าวแล้ว โดยครูคนดังกล่าวเป็นครูโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นฐานการศึกษากรุงเทพมหานครเขต1สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยแล้วค่ะ และจะมีคำสั่งย้ายครูรายนี้ออกมาช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ก่อนการสอบสวนจะดำเนินการเสร็จสิ้นค่ะ ในส่วนของผู้ปกครอง โรงเรียนได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจ และทางผู้ปกครองของนักเรียน รับทราบและเข้าใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว พร้อมกำชับให้ทำการลงโทษครูคนดังกล่าว อีกทั้งสุขภาพร่างกายของนักเรียนในตอนนี้ก็แข็งแรงและรักษาอาการบาดเจ็บจนหายเป็นปกติ และกลับมาเรียนได้ตามเดิมแล้วค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN